สวัสดีครับ วันนี้ปาฏิหาริย์ตำนานดังจะพาไปย้อนตำนานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับกับความเชื่อขออะไรมักจะได้สมหวังครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระพุทธรูปในจังหวัดสระบุรีครับขึ้นชื่อเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์หากใครเนี่ยเดินทางมาขอพรขออะไรก็มักจะได้สมหวังแล้วก็ที่สำคัญครับต้องเดินทางกลับมาแก้บนกันอีกครั้งเป็นแน่เลยครับตำนานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ครับจุดกำเนิดหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ที่ริมคลองระพีพัฒน์ได้มีการขุดเนินดินบริเวณนั้นครับแล้วเจอองค์พระพุทธรูปอยู่ด้านล่างเรียกว่าขุดไปขุดมาก็ได้ไปกระทบกับองค์ท่านเข้านะครับปากต่อปากเล่ากันบอกมาว่าพระพุทธรูปเนี่ยมาเกิดจึงนำขึ้นมาแล้วในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ครับได้มีการตัดถนนมาเส้นทางนี้ครับเป็นการขุดดินเพื่อทำถนนก็เริ่มใกล้องค์พระเข้ามาเรื่อยๆครับทันใดนั้นครับได้เกิดปาฏิหาริย์ครับฟ้าผ่าขณะขุดทั้งๆที่ไม่ได้มีเมฆฝนนะแต่กลับมีฟ้าผ่าทำให้คนขับรถขุดดินเนี่ยโอ้โหต้องรีบลงจากรถแล้วก็มากราบขอขมาหลวงพ่อองค์ท่านทันทีเลยนะครับองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับประดิษฐานในวิหารริมคลองระพีพัฒน์ทุกปีครับช่วงเดือนช่วงกลางเดือนสิบสองนะครับชาวบ้านจะพร้อมใจกันจัดงานประจำปีขึ้นนะครับจัดยาวนานสิบห้าวันสิบห้าคืนเลยครับตลอดจนงานปีใหม่ก็เชื่อกันว่าใครที่ได้มีโอกาสมาสักการะบูชาหลวงพ่อสำเร็จ สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นบุญไปตลอดชีวิตเลยครับสำหรับวิธีการขอพรอย่างไรให้สมหวังให้สำเร็จนะครับและสำหรับคนที่ไปขอพรสำเร็จสมหวังส่วนใหญ่ก็จะนำของเหล่านี้เลยครับมาไหว้แก้บนกันไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวกับข้าวผลไม้นะครับก็องุ่นส้มสาลี่ขนุนนะครับไข่ต้มนี่เป็นที่นิยมมากเลยครับอ่ะส่วนคาถาขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ให้ตั้งนะโมสามจบครับแล้วเอ่ยว่าพระพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์พระธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์พระสังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสำเร็จตามคำขอนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวปาฏิหาริย์ตำนานดังของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดสระบุรีครับ